กรุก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 มาแล้ว
กินข้าวกินน้ำด้วย
มา เออ มีข้าวมีน้ำกินนะบ้านนี้นะ
อืม
อุดมสมบูรณ์นะ
อืม กินเลย
กินเลย มากินข้าวมาแล้ว กรุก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  อีกตัวหนึ่งไปไหนพ่อมัน
เออ พ่อไปไหนวะ
กรุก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 เออ มามาแล้วมา มากินข้าวมาแล้วมา กรุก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  กรุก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 มากินนะไอ้กินข้าวมาลูกมา
เลยมามามา
เออ มาแล้วมา
อืม กินเลย
มา มากินเลยมาลูกมา กรุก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 มา
ไม่ต้องกลัวไปเลยไปเลย
มาเลย อุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์มามามาเร็ว กรุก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 อืมไม่ต้องกลัวนะ มากินเลยมา ไม่กลัวนะ เออ พาพวกมากินก็ได้นะ แม่เลี้ยง <laughs> กรุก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 นี่ ทำบุญให้ฟอสมันฟอสเอ้ย อืมกรุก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 เออ มามามาไม่ต้องกลัวนะ ไม่กลัวไม่กลัว ไม่ทำอะไรหรอก เออ มีข้าวมีน้ำกินบ้านนี้อุดมสมบูรณ์
ข้าวแข็งมันกินได้ไงวะหรือย่อยข้างในเลย
เนี่ยมันกินแต่อันเล็กๆอืม
<coughs> นะ
แม่จะเดินเหยียบตอนมันไปแล้วแม่ก็จะเดินเหยียบบดบด
ยังตัวเล็กอยู่นั่นแหละ
ลูกมันไง
ฮะ
ลูกมัน
ตัวไหนแม่เอา
ไอตัวใหญ่ข้างนี้ไงเนี่ยลูกสองตัวข้างอืม
ข้างซ้ายใช่ไหม
ตัวแม่ตัวใหญ่ไม่เห็นพ่อ
เออแล้วพ่อมันไปไหนวะ
พ่อไปติดสาวเปล่า กรุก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  พ่อมัวแต่ไปหาสาวเปล่า
อืม
นอนค้างบ้านเมียน้อย
อืม กินเลยกินเลยไม่ต้องกลัว
กินเลย
หรือจะเป็นไอ้โชคเหรอวะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ โชคตัวใหญ่
อืมอันนี้ยังตัวเล็กอยู่เลย
อืม
ตัวกลางเป็นพ่อหรือแม่ก็ไม่รู้น่ะ
แม่
อืม
แม่
นะ กินเลยกินเลย กินเลย กุ๊ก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 
งง กุ๊กกรู นกเขาขันขันเปล่า
อ้าวนิ่งเลย
นิ่งนิ่งนิ่งระวังภัยนิ่งระวังภัย
อืม มันกลัวพ่อปะวะ ตกใจ
อืม
ขยับแรงไม่ได้เนี่ยถ้าขยับแรงนี่ไปเลยเนี่ย
กินข้าวกินน้ำ
อืม
ไปตามกัน ได้อีกคลิปแล้วนี่
อืม
มากินข้าวกินน้ำ
ไปกินน้ำ
มันจะกินแต่เม็ดเล็กๆได้ไง อืม อู้อันนี้ยังไม่ได้ให้ แม่โรยไว้รอบบ้านแหละแม่ จ้างไอ้เฟิร์นล้างรถหน่อยวันนี้ทั้งมอเตอร์ไซค์ดูมอเตอร์ไซค์นี่นะ หมดฝนแล้ว ทำหน้าปกสวยๆนะพ่อ
อืม โอ้ยอิ่มแล้ววะไม่ได้กินอีกสามวันเหรอ
อืม
มันมาทุกวันเนาะ
อืม
แต่นกมันไม่กินเก่งอยู่แล้ว
โอ้ยอากาศดีเวอร์ เชื่องมากเลยนะพ่อ